คุณผู้ชมมาช่วงหยุดยาวแบบนี้เนี่ยกลุ่มคนขับแท็กซี่เขามาเตือนกัน
ค่ะ
บอกว่าระวังไว้นะมันจะมีแท็กซี่ป้ายดำแท็กซี่ป้ายดำเนี่ยรับผู้โดยสารมาแล้วเขาไปโกงค่าโดยสารนะ
ใจกลางหมอชิต รถแท็กซี่หมดอายุ ป้ายดำ ติดไฟว่างชัดเจน สี่กไก่ดอเด็กสี่เก้า เขาก็
ต้องอธิบายก่อนคุณผู้ชมฮะแท็กซี่ป้ายดำเนี่ยคือป้ายมันอาจจะเป็นสีขาวปกตินี่แหละแต่คือแท็กซี่ป้ายดำคือแท็กซี่ที่หมดอายุเป็นรถที่ใช้งานมาครบสิบสองปีก็ต้องเปลี่ยนจากป้ายเหลืองรถสาธารณะไปเป็นป้ายขาวรถส่วนบุคคลครับแล้วพอเปลี่ยนป้ายทะเบียนมาแบบนี้ไม่สามารถจะไปรับผู้โดยสารได้แล้วคือถ้าคุณยังไปรับผู้โดยสารอยู่ถือว่าเป็นแท็กซี่เถื่อนละ
อ๋อ อ้อ ปลอมเถื่อน
ใช่แล้วเขาจะใช้มิเตอร์ที่มันไม่ผ่านการตรวจสอบครับ
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นมิเตอร์เทอร์โบนะพี่ปุ้ย
อ๋อใช
เออใช่
่
โอ้โฮขึ้นเร็วมาก
เออ ขึ้นไวเลยแหละแล้วมันจะค่าโดยสารเนี่ยขึ้นไวกว่าปกติเป็นเท่าตัวกลุ่ม Taxi Driver Thailand ครับไปเจอเหตุการณ์นี้ในสถานีขนส่งหมอชิตก็เลยเอามาโพสต์ไว้ให้ประชาชนเนี่ยต้องระวังเลยเพราะผู้โดยสารที่ตกเป็นเหยื่อโดนแท็กซี่ป้ายดำขูดรีดอาจจะไม่ได้รู้ไง
อืม
อา
เราปกติเราขึ้นแท็กซี่อาจจะไม่ได้สังเกตป้ายทะเบียนแค่เห็นว่าอ่ะเขียวเหลืองมาเราขึ้นเลย
ใช่
อา
ค่ะ
เรียกเลยโอ้โหใครจะไปรู้แหละว่ามันจะเป็นแท็กซี่ที่ใช้มิเตอร์เทอร์โบนะ
อืม
ส่วนประชาชนถ้าถูกแท็กซี่แบบนี้หลอกหรือว่ามีปัญหาเรื่องบริการของรถรับจ้างสาธารณะมีสายด่วนครับคุณผู้ชมฮะหนึ่งห้าแปดสี่โทรไปได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นสายด่วนของกรมการขนส่งทางบกนะครับไปแจ้งเขาได้ครับ